ดอกไม้นานาชนิดที่บริเวณสนามกีฬากลางทุ่งบูรพา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ตำบลหนองขอน อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี กำลังเริ่มออกดอกเบ่งบานชูช่อดอกสวยงาม โดยเฉพาะดอกทานตะวัน กำลังออกดอกเหลืองอลามเต็มท้องทุ่งบนเนื้อที่ราว ยี่สิบ ไร่ โดยทางอบจ.อุบลราชธานี ได้ปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่ว่างของสนามกีฬากลางทุ่งบูรพา จำนวน สิบห้า ไร่ มาปลูกต้นทานตะวัน และดอกไม้นานาชนิดต้อนรับฤดูหนาว โดยได้เริ่มปลูกตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกำหนดให้ดอกบานระหว่างปลายเดือนมกราคม จนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ ก็จะบานสะพรั่งต้อนรับวันวาเลนไทน์ วันแห่งความรัก ซึ่งคู่รักและครอบครัวสามารถมาเยี่ยมชม พร้อมถ่ายภาพบรรยากาศที่สวยงามเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้เลย และจัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว และพักผ่อนหย่อนใจในจังหวัดอุบลราชธานี ด้านนายกันกันตินัน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวว่า ในช่วงฤดูหนาวเป็นฤดูกาลแห่งการท่องเที่ยว ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ก็ได้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวตั้งแต่ช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งได้มีการจัดงานรับแสงแรกแห่งสยามที่ผาแต้มมาแล้ว ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวมาร่วมกิจกรรมรับแสงแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นจำนวนนับหมื่นคน และอีกหนึ่งจุดที่ได้เตรียมไว้คือสวนดอกไม้นานาชนิด เพื่อเตรียมไว้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเช็คอิน ถ่ายรูปของนักท่องเที่ยว นั่นคือที่บริเวณพื้นที่ทางเข้าสนามกีฬากลางทุ่งบูรพา บ้านทุ่งบูรพา ตำบลหนองขอน อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งจะมีดอกทานตะวัน ดอกคอสมอส ดอกสร้อยไก่ ดอกดาวเรือง บนพื้นที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าไร่ ขณะนี้ดอกไม้นานาชนิดก็เริ่มออกดอกบานอวดโฉมแล้ว จึงขอเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยว มาเที่ยวมาชม มาแชะ ถ่ายรูปกับสวนดอกไม้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะ ชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ในส่วนของการเดินทางสามารถขับรถจากตัวเมืองมาตามถนนแจ้งสนิทประมาณ สิบ กิโลเมตร อยู่เทิร์นเข้าสนามกีฬากลางทุ่งบูรพา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ก็จะพบภาพที่สวยงามและประทับใจในพื้นที่ดังกล่าว
ครับตั้งแต่ต้นปีใหม่ที่ผ่านมาทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเราก็มีการจัดงานรับแสงแรกแห่งสยามที่ผาแต้มมาแล้วจึงซึ่งมีนักท่องเที่ยว มาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมากและมาร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี ทำบุญตักบาตรรับแสงแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนนับ หมื่นคนครับ อีกจุดหนึ่งที่เราได้เตรียมการก็คือสวนดอกไม้ที่ ทุ่งบูรพา ซึ่งเราก็ใช้เวลาปลูกกันมาตั้งแต่ต้นปี ซึ่งต้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหก สิบห้า เพื่อเตรียมการไว้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เช็คอินถ่ายรูปและนักท่องเที่ยวนั้น ที่บริเวณพื้นที่ทางเข้าสนามกีฬาทุ่งบูรพา ตำบล หนองขอน อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ที่จะเป็นจุดที่ จะมีดอกทานตะวัน ดอก คอสมอส ดอกไส้ไก่ ดอกดาวเรืองพื้นที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ เตรียมไว้ให้ พี่น้องมาเยี่ยมชมและตอนนี้ก็เริ่มบาน เต็มที่แล้วก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาเที่ยวชมมาแวะมาถ่ายรูปกันที่สวนดอกไม้ ทางที่ทางอบจ.ได้เตรียมไว้ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจากจังหวัดอุบลครับผม